สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับกลับมาเจอกันใน Two Sis Kitchen ค่ะ
Two Sis Kitchen ค่ะ
อยู่กับพี่อิฟแล้วก็เซนเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
วันนี้อยากจะมาสลับความเป็นแบบความไทย ให้มันดูจริงๆก็ยังมีความไทยอยู่เนาะ
ก็ยังไทยแต่ว่าก็เป็นอาหารเกาหลี
อ๋อ ใช่
นะ
เผื่อใครหลายๆคนที่คิดถึงบรรยากาศการเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็ได้ไปกินอาหารเกาหล
อื
ีถึงบ้านเขา
ม หรือน้องเซนที่ชอบดูซีรีส์เกาหลี
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไปเห็นอาหารต่างๆ นานามากมายของเขาโดยเฉพาะเมนูนี้ที่ชื่อว่า
คิมมารี
โอ้โหไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยอะคิมมารีเป็นวุ้นเส้นอยู่ข้างใน
เออ ใช่ เป็นวุ้นเส้นอยู่ข้างในปกติเขาจะใส่พวกแบบมีหมูมีมีผักมีแครอทอะไรเงี้ยนิดหน่อยแต่วันนี้เซนอยากจะให้มันมีความเป็นลูกครึ่งอ่ะพี่อีฟ
อือหือ ค่ะ อือหือ create สุดๆเออเออทำให้มันดูดูเป็นดูเป็นเซนคิดอ่ะยังไงต่อคะยังไงต่อคะ
ซึ่งจริงเราก็คิดด้วยกันน่ะนะแต่ว่าเหมือนแบบ take credit ว่า <laughs> คือที่เซนคิดคนเดียวเลยก็คือเปลี่ยนแบบไส้ข้างในให้เป็นวุ้นเส้นกะเพราหมูสับไหม
โอ้โห คิดได้ยังไง
ตลก ก็เลยจะกลายเป็นคิมมารีกระเพราหมูสับค่ะ
โอ้โห ดูไทยมาก
บางคนอาจจะไม่รู้สึกว่าถนัดอาหารเกาหลีมาก
มันจะดูจืดๆ มันจะดูมันๆ
ถูก
เลี่ยนๆ หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยจะมีความเป็นแบบคนไทยทุกคนต้องชอบ
นี่ผัดกะเพรา
อืม ถูก
ไม่ใช่สิ้นคิดนะ มันคืออาหารประจำชาติของเรา
ลองคิดถึงแบบกะเพรากินกับสาหร่ายทอดอ่ะ
ดี
มันจะดีขนาดไหนอ่ะ
นี่แค่คิดก็ดีแล้วอะ
เออวัตถุดิบอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเต็มโต๊ะนิดนึงแต่มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะแน่นอนเหมือนแบบเราจะทำกะเพราอ่ะเราต้องใช้แบบวัตถุดิบอะไรบ้างก็ตามนั้นเลยนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ ขาดไม่ได้ก็ต้องชุบแป้งทอดด้วย แป้งทอดกรอบตราฉลากทองค่ะ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆที่เราจะต้องใช้นะคะอ่าเริ่มต้นจากขวดที่สองก่อนตรงนู้นนั่นเลยค่ะอันนี้
อันนี้เหรอ อุ้ยสีเดียวกับเสื้อ
ถูกต้องกะเพราไงสีกะเพรา
<laughs>
ใช่ไหมเราก็ต้องใช้นะคะซอสปรุงรสฉลากเขียวตราฉลากทองนั่นเองนะคะฝาเขียวฝาเขียวได้ใช้ใบนี้อ่า
ค่ะ อ่า แล้วอะไรอีก
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราฉลากทองนี่เลยค่ะอันนี้ก็ต้องใช้มีติดบ้านไว้เลยดีมากนะคะแล้วกะเพราพี่อีฟแน่นอนเลยเนาะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนผัด
นี่ค่ะ
โยน
<laughs> แน่นอนเลยเนาะว่าเดี๋ยวพี่เป็นคนผัด
และนี่ค่ะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวค่ะนี่วันนี้เราจะเป็นแม่ครัวกันนะคะแล้วก็แน่นอนเนาะอย่างที่บอกว่าแป้งทอดกรอบตราฉลากทองก็ต้องใช้นะ
ใช่แล้ว
เริ่มต้น
ผัดกะเพราก็จะต้องมีกระเทียมกับพริกตำรวมกันนะคะ
อ่า โอเค
แล้วแต่เลยอยากให้ถึงเครื่องขนาดไหน
อืม
ถ้าชอบแบบเผ็ดร้อนมากก็ใช้กระเทียมไทย
อืม
นะ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อเยอะๆ กระเทียมจีน
อือหือตามค่ะ ต่อไป
ก็เป็นพริกค่ะ
พริกนะคะ
จริงๆถ้าหั่นก่อนก่อนตำก็ได้มันก็จะ
ใส่พริกลงไป อ่าแต่ก็ไม่ได้ชอบกินเผ็ดแบบอย่างเดียว <laughs> ก็อยากจะให้มีรสอื่นด้วยจะให้กินเผ็ดอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ไม่มีเลย <laughs> หุยตำได้ดีสวยงามมากค่ะ ใส่ลงไป
ถ้าเป็นโบราณเขาจะบอกว่า ผัดให้พริกสุกเนี่ยก็คือให้สังเกตว่า ถ้าได้ยินเสียงข้างบ้านจามหรือว่าถ้าเราจาม <laughs> แปลว่าพริกสุกแล้วนะ
เปิดดูที่บ้านไหม ตัวเราเองก็เรียบร้อยค่ะเอาค่ะ
<laughs> มาค่ะ โอเคค่ะ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า
ซอสหอยนางรมนะคะอ่ะใส่หมู
ปึ๊บ
เหมือนทำกะเพราหมูเนาะ <laughs> เยอะ <laughs> อันนี้คืออะไรให้กินกับข้าวเหรอ
ต่อที่ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะพอหมูแบบใกล้จะสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ปรุงรสต่อ
อืมพอไหม
โอเคค่ะแล้วก็จะมี
แล้วก็ยังมีนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเพิ่มความหอม
ซอสปรุงรสฉลากเขียวตราฉลากทอง
มาค่ะ พอค่ะอันนี้จะให้ความหอม นะบ้านเราจามแล้วค่ะ
น้ำตาลนิดนึงนะคะ
พอแล้วค่ะ บางคนอาจจะชอบผัดกะเพราที่แบบว่ามีน้ำนะคะแต่ว่าอันนี้เราจะผัดแห้งๆวุ้นเส้นเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวน้ำมันแห้ง
วุ้นเส้นเลย
ค่ะเอากะเพราโยนเลยค่ะ
โยนเลยนะคะ
อือหืออือหือซอเบกะเพราเบ จ้ะล่วงด้วย ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็คือการ ทอดกุนเชียงหรือว่าอาจจะใช้การจี่ก็ได้ถ้าหากว่าไม่อยากใช้น้ำมันเยอะ เอาลงเลยค่ะ ก็ได้ค่ะ
ตอนนี้คือทุกอย่างก็คือพร้อมแล้วที่จะทำให้เราแบบเอามาประกอบกัน
อ่ะ ถูกต้อง ค่ะ
เนาะเริ่มจากสาหร่ายก่อน
ค่ะที่เราวางไว้จนเหนียวแล้วน่าจะดีนะตรงที่มันจะไม่แตก
<laughs> อ่าใช่
อ่าฮะ
นี่อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะวางไข่ของเราเนี่ยนะคะลงไป
นี่คือเสื่อที่เอาไว้ใช้ม้วนนะคะ
อ่าใช่แล้วเฮ้ยอย่างนี้นะ
อ่าฮะ ต่อด้วย
หลังจากนั้นค่ะ
วุ้นเส้นเลยค่ะ
วุ้นเส้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็วางกุนเชียงลงไปนะคะ
แล้วก็เอาไปชุบแป้งแล้วก็ทอดอีกทีนึง
หั่นค่ะ เจนจะเตรียมแป้งค่ะที่เราจะเอามาชุบนะคะนี่ก็เป็นแป้งทอดกรอบตราฉลากทองนะคะผสมน้ำนิดนึงอันนี้เราจะใช้แบบให้มันมีความข้นนิดนึงนะคะ อ่ะเราจะมาจัดจานกันนะคะนี่เลือกได้เลย
จัดจานในย่านนี้นะคะ
จัดจ้านค่ะอันนั้นน่ะนี่อ่ะวางเลยอันนี้จะมีผสมผสมเนาะอันที่มีไข่แล้วกันที่ไม่มีไข่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่เลยขออนุญาตนะ
แล้วรสสัมผัสมันก็จะต่างกันอย่างอันที่เป็นแบบว่าธรรมดา
อืม
ก็คือเหมือน เป็นไส้
อืม
กัดเข้าไปมันก็จะเป็นแบบไส้ผัดกะเพรานะคะแล้วก็จะมีความหอมของสาหร่ายที่ชุบแป้งทอด
ถูกต้อง
ส่วนอันที่เป็นแบบที่เราบิวขึ้นมาเนี่ย create ขึ้นมาแบบพิเศษเลยก็คือมีไข่อยู่รอบๆด้วยเนี่ยนะคะ
อืม ถูกต้อง
มันก็จะเหมือนเรากินผัดกะเพราแล้วก็ต้องมีไข่เจียวอะ
เอ้ยใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนี
ประมาณนั้นเลย แล้วก็มันจะหอม่ตรงที่แบบว่าสาหร่ายทอดจริงๆ
ประมาณนี้เลยค่ะสวยงามไหมคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องบอกว่ามัน น่าจะถูกใจถูกปาก
อือฮึ
ทุกคนได้ไม่ยาก
ใช่ค่ะ
เนาะก็ลองไปทำตามกันดูได้สนุกด้วยนะคะเพราะมันมีขั้นตอนที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้ทำงานฝีมือแต่มันไม่ได้ยากจนเกินไป
ถูก อืม
เนาะอ่ะก็วันนี้ Two Sis Kitchen ก็นำเสนอเมนูนี้นะคะกิมมารีกะเพราหมูสับนั่นเอง
ค่ะ อ่าถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะไม่ว่าจะเพจตราแม่ครัวนะคะหรือว่า
ค่ะ อืม
Two Sis Kitchen ของเราค่ะ
ใช่แล้วฝากด้วยนะคะติดตาม อี พี ต่อๆไปนะคะว่าจะเป็นเมนูอะไรนะคะ
อืม
วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ